กลับมาเรียนกันต่อนี่มันปุ่มอะไรอะต้องลองแล้ว กดปุ่มแดงปุ๊บกองขนมสีแดงแสนอร่อยก็ปรากฏขึ้นปั๊บเลยอะอย่างเจ๋งอ่ะ คราวนี้ลองปุ่มฟ้าบ้าง ขนมสีฟ้าเย้ฮูเร่ อีไม่ได้จะอิจฉาซะหน่อย เออจะทำอะไรอะ pop it เหรอโอ้เจ๋ง จะเอาเลยนะกดกดกด อย่าบอกนะปุ่มวิเศษหมดแล้วอะ candy รวมอยู่นี่แล้วจ้า เอาละได้เวลาทำ ดี ไอ วาย กันแล้ว ฮะแปลก <gasps> ดูนั่นดิ เอาละนะกดมาทุกปุ่มอย่าให้ขาดแม้แต่อันเดียวดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น ว้าว candy สไตล์สายรุ้งอะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอะจัดเลย <laughs> Coconut bar อร่อยอ่ะอีกแป๊บเดียวก็จะรู้แล้วนะ ฮะ ไม่แข็งอ่ะ ฮะเหมือน pop it ไม่มีผิดเลยบ้าเอ้ย เฉอเทรซี่เปล่าประโยชน์สิ้นดีทำเพื่อ <coughs> วันนี้มีสอบทุกคนเตรียมตัว ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม ชีวิตพักเที่ยงของเหล่านักเรียนจิ้มจิ้มกันใหญ่เลยนะจ๊ะสาวๆ ท้องอิ่มหนังตาก็เริ่มหย่อน <laughs> ถึงเวลาหรรษา <laughs> แผนนี้ต้องเจ๋งสุดๆไปเลยล่ะ ฝั่งนี้พร้อมแล้ว เป่าลูกดอกไปเลยหนึ่ง ลูกโป่งอัดแป้งถูกจิ้ม <laughs> จนระเบิดไม่เหลือซากเลยฮะฮะใครแอบมาปะแป้งตอนฉันกำลังนอนกลางวันน่ะเออหนูเปล่านะคะ teacher หายไป <laughs> ฮะ นี่มันปุ่มลึกลับสุดพิศวงนี่เผลอกดไปแล้ว เตรียมตัวรับบทลงโทษให้ดีเจ้าเด็กตัวแสบว้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้อง ชาเลนจ์ ปุ่มหรรษาอลเวง โชคดีนะ <laughs> ชอบปุ่มกดยินดีต้อนรับค่ะเชิญกดได้เลยค่ะเออได้คัพเค้กนี่เลยค่ะ Enjoy นะ อืม เอาไงคะสวัสดีมีเงินหนึ่งดอลลาร์กินอะไรได้บ้างอ่ะ อืมมาดูกัน เฟรนช์ฟรายส์โอ้ฟังดูเข้าท่าดูท่าจะเปรี้ยวปากอยากกินของเค็ม เฟรนช์ฟรายร้อนๆมาแล้วค่ะทานได้อร่อยนะคะ ไงจ๊ะเทรซี่ว้าว ใส่เปย์ก็ได้หมดเลยนะคะคุณลูกค้าไม่แฟร์เลยนี่นา ฉันจะต้องได้อันที่เลิศที่สุดช็อกโกแลตบาร์ยักษ์เท่านั้นน่ะเหลือเชื่อสุดๆเลยแค่เห็นก็อร่อยแล้ว ต้องอร่อยแง่ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ อืมคาราเมลกรุบกรุบ กลับมาแล้วจ้าฮะแอบลอบเปลี่ยนปุ่มเรือสำหรับเรือยอชต์ราคาแพง อ๋อ ของมันต้องมี กด เอ่อฉันเตือนแล้วนะรอดูเอาก็แล้วกัน เออโอ้ขอบคุณค่ะมาแล้วขอบคุณติ๊บนะคะ น้ำตาจะไหลเลยค่ะ <laughs> บ๊ายบายเนี่ย เหรอเสียเกือบแสนโดนแกงซะเปื่อยเลยเหลือแค่เรากับเจ้าเรือน้อย มีเหตุนะใช่ เอาเจ้าปุ่มเขียวกระจิตริดวางไว้โต๊ะครูดีกว่า มาทำเซอร์ไพรส์ซะหน่อยนะ มานั่งเร็ว <laughs> อยากเจอครูเร็วๆจังเลยอ่ะ อดใจรอแทบไม่ไหวแล้ว มาแล้วค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนฟิสิกส์กันนะคะฮะ superwoman ที่จริงแล้วปุ่มนี้สร้างซูเปอร์ฮีโร่ได้โอ้ ฮะหัวเราะอะไรกันน่ะฮะอะไรเนี่ยยืนเมื่อไหร่ก็กลับเป็นปกติแหมดูโชว์แปลงร่างสนุกจุงอ่ะกว่าจะรู้ก็คงอีกนาน เอาอีกทีสิคะครู ยังมีอีกนะมาดูกันปุ่มนี้เป็นไง <laughs> เอาปุ่มน้ำเงินไปวางให้เข้าที่ฮะ เรียบร้อยเสร็จแน่ค่ะคุณครูขาจะเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยคอยดูเตรียมขำกาค้างได้เลยจ้ะเพื่อนๆ พอนั่งลงก็ <laughs> ไก่ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อโอ๊ย ขำมาก ก็นะ โดนจับได้แล้วครูเจอปุ่มกดแล้วอ่ะน้อยเด็กพวกนี้ต้องโดนสั่งสอนซะหน่อย ปุ่มสั่งให้หยุด กด ได้เวลาเอาคืน ขอหน่อยนะจ๊ะ บำรุงสมองซะบ้างสมองจะได้มีรอยหยักเพิ่มขึ้นยังไงล่ะส่วนไลล่าหัวหอมเธอน่ะเออพริกหยวกจ้ะเอลซ่า ยอด ทีนี้ก็unpause เอาเลย ว้าว ปุ่มนี้ก็มีด้วยเหรอ เริ่มขยับได้ กัดไปสักคำใหญ่เลยเออไม่อยากกินผักอีกนานเลย แหละยายตัวแสบไม่ใช่แค่พวกเธอที่มีปุ่มวิเศษนะจะบอกให้สุดยอดมากไปเรียนมา พร้อมกันหรือยังนี่คือเครื่องดื่มของพวกเธอเฮลลี่ดื่มเลย เรามาสร้างความอร่อยของแก้วนี้ด้วยสิ่งนี้โอ้เยี่ยมมากมาได้เข้ากัน Cookie and cream shake อร่อย เอมี่ทีนี้ก็เธอจ้ะเชฟของเราจะเสิร์ฟอะไรกันนะ เฮ้ยแค่โคลาก็พอแล้วโอ้อามีนาของเธอล่ะ Spicy chili drink กับซอสเผ็ด แล้วก็วาซาบิด้วยเหรอ นี่เชฟจะดีเหรอคะเดี๋ยวก็ได้ไปโรงพยาบาลหรอก เชฟไม่โอ้ไม่นะเธอเราต้องช่วยเธอแล้ว หยิบเครื่องดื่มลับของเธอออกมาได้เลยคุกกี้ shake โคลาแล้วก็ค็อกเทล pepper chili เอ่อผู้บรรยายอาจจะดราม่าเกินไปหน่อย แต่ว่าอามีนะระวังตัวด้วยนะโอเคโชคดีนะเธอเผ็ดเผ็ด อ้าวแล้วแก้วของเฮลลี่ไปไหนอะเอมี่เธอคงปลอดภัยแล้วล่ะโธ่เฮลลี่ Icy mint เธอเอามาทำอะไรอะหอไม่นะเอ้ยเอมี่สวยแล้วเธอ ครั้งแรกไม่เข้าครั้งที่สอง ก็ยังไม่เข้าอีก บิงโกเย้ยหลบแล้ว เสียใจด้วยนะจ๊ะสาวๆ เธอกดสิ ไม่เธอนั่นแหละ กดเลยเฮ้ยจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยฮะไม่เห็นมีอะไรเลยอีกทีสิอีกที ถึงเวลาแล้วสิ เตรียมตัวพวกเด็กแสบ หน้าตายายนี่เหมือนคนชอบกินไข่นะงั้นเอาไปทั้งเล้าเลยก็แล้วกัน ฮะ ฉันไม่ได้กดปุ่มซะหน่อยอะหยุดนะ ไม่ สูตรขนมเค้กแสนพิเศษ แป้งขาวใส่ลงไปตีกับไข่ฉันบอกว่าจะไม่ได้กดไงอะ ไม่ยุติธรรม หยุดเถอะ ขอร้องยังไม่หมดหอใส่โกโก้ลงไปเข้มข้นดีหยุดเดี๋ยวนี้นะยายเจสซี่หยุดอันนี้สุดท้ายใส่ขนห่าน กระตากกระตาก หยุดเดี๋ยวนี้นะเจสกดไม่หยุดเลยเพื่อนสาวเจอนี่โคลา ซาถึงใจฮะโคลา ถึงเวลาอาบน้ำแล้วนะจ๊ะหนู หยุด ช่วยด้วย ยายแจ๊สเอออุ๊ย <laughs> เมื่อกี้กดไม่ยั้งเลยเนอะ อ้าวผิดคน ใครก่อนดี มาดูกัน <gasps> อามีนาเออในแก้วนั้นมันคืออะไรอ่ะ ขอโทษนะจ๊ะสาวๆเราต้องการขนมสายไหมหน่อยนะสตรอเบอรี่ความอร่อยล้ำเลิศอยู่ตรงนี้นี่เองและปั่นและทีนี้ก็ปิดท้ายความหวานโอ้โหรอบนี้อามีนาเป็นผู้โชคดีจากนั้นเฮลลี่ดูเร็วเชฟกำลังทำเครื่องดื่มนี้ด้วยเยลลี่ผลไม้ ผลไม้นานาชนิดกำลังเข้าสู่การสร้างสรรค์ perfect สุดฉลาดล้ำเลิศค่ะเชฟ ฮะโอ้ จื้ยเชฟนี่เราทำอะไรลงไปคะเนี่ย Yes นั่นคือสีชมพู เออไม่ไม่ค่อยจะแน่ใจเรื่องเครื่องดื่มแก้วนี้ ลองดูสิ เออไม่ไม่ไม่ละค่ะขอบคุณ เออ โอ้ยมีน่าสงสารจังเลย รู้แล้วมาเปลี่ยนแชมพูกลิ่นมะนาวเป็นฟองสบู่กันเลยดีกว่า พร้อมไหมสาวๆว้าวเจ๋ง ว้าว <laughs> หยุดนะ สนุกเชียวนะเอมมี่ <laughs> เอาเครื่องดื่มมาแกล้งเพื่อนได้ด้วยจะมีกี่คนที่คิดได้สร้างสรรค์ขนาดนี้ ไงจะเพื่อนนี่มีอะไรจะเมารู้ไหมว่าอเล็กซ์นะจับตัวพวกเรามาเป็นหนูทดลองนะฉะนั้นก็ต้องได้ริมรสวิธีแก้เผ็ดสักหน่อยเออไอเดียเก๋เกินแค่นี้ต้องชำระจัดครีมพายโปะหน้ากันไปเลยเบาได้เบานะจ๊ะสาวๆมาแล้วจ้า ให้มันรู้ซะบ้างว่าเล่นกับใครอ่า ค่อยๆค่อยๆไป Yes สุดยอดเลยเฮ้ยยายตัวแสบได้เจอแน่แน่ ไฮไฟชัยโย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือโดนสาดน้ำนมยู ตามด้วยผงช็อกโกแลตสภาพดูไม่ได้กันเลยนะจ๊ะ ขอน้องไม่ เออจบหรือยังเนี่ยสมน้ำหน้าเออทำเกินไปหรือเปล่าคะคุณด็อกเตอร์พอแล้วฉันยอมแพ้ใช่รู้ตัวก็ดี <laughs> ทีนี้มาดูเบื้องหลังสุดป่วนกันเลยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะอย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่นะทุกคน <laughs>